ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาลอง mod ตัวใหม่ก็ Legionnaire ครับ ร่างใหม่ที่เพิ่งแบบมาเลย ผมมาเล่นให้ดูก่อนที่แบบเออ Avatar จริงจะออก ก็เดี๋ยวจะพยายามแคกตัวใหม่ทุกตัวนะ Avatar ผมเล่นไม่เก่งก็อย่าว่ากันแล้วกัน ก็มาลอง Avatar เฉยๆ แม่งขึ้นปักโคตรรวย ก็แนะนำฮีโร่ครับ ที่ผมมี Legionnaire เล่นด้วยผมเอง Visual Hack ปัด Hunter Photic แล้วก็เฟอร์เบอร์ชิงตันครับ ฝั่งมันก็มี The Batman w i s l a y e r เซเลนเทนวอลคิลี่แล้วก็เทมเพสครับผม ก็ฮีโร่ตัวนี้ก็เป็นฮีโร่ฟาร์ม ซึ่งผมเคยแบบ ลงให้เพื่อนดูแล้วนะไอ้ลงให้ทุกคนดูละว่าเออฮีโร่ตัวนี้เป็นยังไง แต่นั้นคือเพื่อนผมเล่นอะเล่นโหด <laughs> แต่ผมเล่นกาก
หยุดสักกูรู้สึกผิดเลย
หยุดจนสามครั้งอะ
ที่จริงมันต้องหยุดก็ได้มัน ไม่จัด ต่อไปมันต้องหยุดแล้ว ต้องหยุด
ศัตรูหายไป
At last. Ah, victims. Yes. At last. Heads will roll. Tonight they sleep in hell. Yes.
Bloodlust.
Ah, victims. Yes. Ah, victims. I know where to go. Ah, victims.
รุ่นบนแล้วรุ่นบน
At last. <laughs> At last.
Haste.
เต้ฆ่ามันให้กูหน่อย
โอ้ยเหี้ยแหลกว่ะ
แม่แม่กลับบ้านแล้ว
What do you want?
Hey, one of your structures is under attack.
หาย
My blade is thirsty. I am the strongest. Serial killer.
อ๋อเฟี้ยวดีว่ะ บนศูนย์
ไม่มี skill พุ่งไงก็เลยไม่อยากเข้า
บน
อย่าออกไปแตะขอบฟ้า
แมนแมน
มีสโลมีสโลว่าเอาเลย อย่าไปกลัวอย่าไปหยิบกลัว วิ่งไปแทงให้อะเนี่ย ก็ แพ้ ทีมไม่ถึงโว้ย
At last. I know.
มาลาหมดโว้ย
Yeah.
ไอดีเจ วิทมาแล้ว
กรรม
Victims. Heads will roll.
Hey, one of your structures is under attack.
They will die on their knees. I am the strongest. Tonight they sleep in hell.
ขอรุนดีๆสักอันหนึ่ง ไม่มีเลยเว้ย
They will die on their knees.
วิทได้รุนบน เอา วิทอยู่บนนะเว้ยได้รุนด้วย
My blade is thirsty.
โดนแล้วเจ๊ วิทย์ไปอยู่บนแล้ว
โอ้ยเสียดาย
โดนแล้วเจ๊
โอ้ยเสียดาย
นะ
Boom goes the dynamite.
โอ้เจ๊โคตรแจกเลย
ไม่ด่าบาดด่าบาดฆ่ากู
เจ๊โคตร
ตาย
มึงไม่คุมบัตรเองอ่ะ
มึงรู้เรื่องไหมนะมันยังยืนบวกเลย
มึงก็รู้มันเลยไม่เป็นโจไม่คุมมัน ช้าบัตรใบมาดิบัตรนะเรารู้ว่านายทำได้ สุดยอดบัตรสวย
ดูดิ ดูดิ
Die on their knees.
เย้
I am the strongest.
กลางศูนย์
I know where to go.
Serial killer. Serial killer.
Now then!
โหวิดูมะนาวกูหมดอ่ะ
สุดยอดบัตร
กูหมดอ่ะ
เอาดิ
ไม่มีพุ่งมันดูดมะนาวกูหมดแล้ว เมียนตีปะล่ะแล้วเปิดแมปให้เปิดแมปให้
มี
แล้วเปิดมันตันขวด
หลอก อ่านมัน โอ้ โหไอ้ดูดิ
โอ้โหอเมริทันไว้
ไม่มีมานาใช่นะตัวต่อยนะ
โอ้โหแม่งอันติกูเลยว่ะลงทุนสัตว์อ่ะ
Last.
นี่นี่สุดหล่อสุดหล่อเข้ามาในป้อมดิ
I know where to go. At last.
เฮ้ยเห็นเขาบอกยืนที่บ่อน้ำเวลาเป็นเวลาสิบห้านาทีนี่ทำให้เวลเด้งเขาเว้ย
แต่ไปหลอกบาทอันติมันก็พอมีประโยชน์อยู่นิดนึง
เอาแต่ตัวมันไม่มีประโยชน์
At last.
บาดบาดต้องเข้าไปนายต้องเข้าไปแทงนะเพราะนายสุดๆแล้ว
นายอึดสุดในทีม
นายหล่อสุดแล้ว
Hey, one of your structures is under attack.
เข้าไปเลยใบแล้วมั่วซั่วไป
At last. My blade.
งอนมึงเล่าบัตรอะ
อ้าวเฮ้ยสุดหล่อไปไหน
ล่างตัวเดียวอ่ะ
Where to go?
เออเอาได้ก็เก่งไรเฮียมาก
เอาเดเอาเดก็เอาเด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 
หนีแล้ว
มันรู้รู้ดี
หวาดเยอะ
I know where to go.
ไอ้เหี้ยวิทั้งหมันไส้
เฮ้ย
Hey, one of your structures is under attack.
โดนไอ้ สัตว์ อ้าวเออ
ไม่เป็นไรไม่ได้
อุ้ยเฮีย
เป็นไร
พี่เต้กูโชว์โหดเนี่ย
มันนานไม่มี
What do you want?
แค่ค่าบัตรกู
I know where to go.
Hey, one of your structures is under attack.
ต้องรีบไปเก็บโลนแล้ว โอเค
Invisibility.
เดี๋ยวกูจะเปิดไอ้นั่นให้บัตรนายแท้งเลยนายหล่อ เออไอ้ท็อปนั่นแหละล่อตีนไว้
ท็อปไหนวะเต้ เต้
ระวังโดนอุ้ยสุดยอดเดี๋ยวช่วยให้ถ้าโดนอ่ะ
ตายแล้วมั้งนกจิก
นี่นี่นี่ เล่นแม่งเลยกูรำคาญแม่ง
อืมสุด ตีนไอ้เหี้ยเนี่ย
Hey, one of your structures is under attack.
เห็นไหมบอกแล้วบัตรมีประโยชน์
สุดยอดบัตร
ไม่งั้นไม่เห็นหรอกมันมีล้อโหด
เช็ดเค
โอเคขอบคุณสำหรับการมองเห็นเว้ย เอาเลย เย็ดแม่งไปไหนสัตว์อ้าว
Hey, one of your structures is under attack.
I know where to go.
ขอโลน
เหี้ยนี่กวนตีน
Hey, one of your structures is under attack.
กูเล่น บี เค บี ก็จบละ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ทุบ แม่งให้หมดเลย
Hey, one of your structures is under attack.
<laughs> หมดกันไอ้ท็อปหมดกับอันโดนโดดหมดเกลี้ยง
ตอนมันดูดกูหมดเลย
โอ้ยต้องอย่างนี้ดิ ต้องคนนี้สิ เดี๋ยวให้บาดแทงมา ไอ้นี่ก็แจกตังค์จังเลย เอาอีกไอ้สัตว์เอาอีกสิบสามบาทกูเอา
At last.
เฮ้ยมันมีวิ่งเหรอวะเพลงเทสไม่มีโอเค
กูช้าแล้วกูช้าแล้วเข้าเข้า
เอ้ามันหายไปไหนอะไอ้สัตว์
Double damage. Ultimate Warrior, Legendary.
Hey, one of your structures is under attack.
Double tap, Nemesis.
โดนดูคนเดียวอะไหนกูขอโทษ
Double tap.
ไหนกูขอโทษ
Yes. Heads will roll.
เอาแล้วเต้สามตัวเต้สามตัว
ไอ้สัตว์
มอบแล้วจะ มอบแล้วจะ
เย็ดแม่ถ้าแทงโดนนะมึง
ก็ฟาร์มแล้วเฮียแล้วโอ้โห
โอ้ยเก๊แทงโดนนี่หน้าแหกอ่ะจริง
Hey, one of your structures is under attack.
ๆกู
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ออก บี เค วอร์ดนี่ใส่กู บี เคบี แล้ว
I know where to go.
ทำไมรู้สึกอยากออกหวานเหลือเกิน
Ah, victims. They will die on their knees. I know where to go. Yes.
ข่วยไม่โดน
I know where to go.
เห็นบ้าเอาบัตรโหดเลย
<laughs>
สุดยอดบางสุดยอด กูไม่เคยล้อมันนะเว้ย
ขนาดบิ๊กยังเอ่อบิ๊กยังมีบิ๊กยังบิ๊กไม่ได้มีบิ๊กยังบิ๊กไม่ได้
เฮ้ยมันมีมันมีนี่ว่ะ เอาไหนอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้ยผิด
รอไว้เต้
เอออยู่ด้วย
รอไว้เต้
Double tap.
ตายแล้ววะมึงอ่ะไม่ตายแล้ว
เอาดิเอาดิเอาดิเอาเลยไหนเอาเลย
การันตี
ล่อหน่อยไหน
การันตีแล้ววิทย์
ล่อดิล่อดิ
Nemesis.
เอาบัตรตายเพื่อนเราเนี่ย
What do you want?
บาดบาดบาดวันนี้บาดแทงทิ้งเองโอเค เอ้าหลบงี้เลยเหรอ
โดดมาเต้เต้มา
อ๋อชิบหายแล้ว ตัว
Silent but deadly.
โหตัวเยเยเจตีโคตรเอื่อยเลย